สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ไม่มีกั๊ก นิกกี้ประกาศเดินหน้าจีบก้อย อรัชพร หนุ่มอารมณ์ดี นิกกี้ ณฉัตร ยอมรับกับสื่อมวลชนเลยว่ากำลังเดินหน้าจีบก้อย อรัชพร จริงๆ สนิทกับฝ่ายหญิงเพราะเล่นซิทคอมด้วยกัน แถมยังชมฝ่ายหญิงต่อหน้าสื่อด้วยว่าเป็นคนน่ารัก แต่ตนเองก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรเพราะตอนนี้ฝ่ายหญิงกำลังฮอต งานเยอะมาก ยอมรับตรงๆว่าผมจีบเขาอยู่และในตอนนี้คุยกับก้อยแค่คนเดียว ชอบตรงที่ก้อยเป็นคนอารมณ์ดี น่ารักและพูดคุยถูกคอ จริงๆ แล้วไม่ได้รีบอยากคุยกันไปเรื่อยๆ เพราะช่วงนี้ก้อยงานเยอะมาก ตนเองก็ไม่อยากที่จะไปเป็นมารผจญ ส่วนสถานะยังไม่เรียกแฟน ทั้งนี้นิกกี้ ณฉัตรยังบอกอีกว่าไม่เคยถามว่าใครจีบก้อยอยู่บ้าง หรือว่าตนเองอาจจะคิดไปฝ่ายเดียว ซึ่งไม่ได้หวงที่ก้อยมีคนจีบ ใครชอบก็ดีแล้วเพราะกำลังฮอตจะได้มีงานเยอะๆ ก็ไม่ได้ทำคะแนนอะไรพิเศษ เจอก็คุยกันปกติ ประเด็นที่เพื่อนสาวคนสนิทใบเฟิร์น พัสกรบล็อกไอจีหนุ่มนิกกี้นั้นเจ้าตัวบอกว่าไม่มั่นใจว่าไปคอมเมนต์อะไรแล้วกระทบจิตใจอีกฝ่ายหรือเปล่า แต่ยืนยันว่าไม่ได้ทะเลาะกันและไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องที่ตนจีบสาวก้อยด้วย